ฟ้าประทานให้มากำเนิดให้โรงเรียนเกิดชื่อวชิระธรรมสาธิต เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้านความคิด โรงเรียนได้ผลิตเยาวชนให้เป็นคนดี วชิรธรรมสาธิตงามเด่น วิชาเราเด่นเด่นดังเชิดชูศักดิ์ศรี เพื่อวทสร้างสรรค์สามัคคีสร้างเยาวชนคนดีเป็นศักดิ์ศรีความดีเด่นล้ำ พระพุทธมงคลสลากร พวกเรานอบน้อมสักการะเป็นประจำ ที่องค์เจ้าคุณโสพลวชิรธรรม วงทองทรงน้ำอุปการะโรงเรียนเรา วชิรธรรมสาธิตยิ่งใหญ่ พวกเรารักไทยสามัคคีไม่มีเหงา ตั้งหน้าเราเรียนเพื่ออนาคตพวกเราวทในและเราให้ก้าวหน้าไปได้เจริญ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการและคณะกรรมการทุกท่านนะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งวันนี้จะมารายงานเรื่องแต่งกายถูกระเบียบเชิดชูเกียรติวชิรธรรมค่ะ
นะครับสำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ โดยปกติแล้วชุดนักเรียนเป็นเครื่องแบบพื้นฐานประจำทุกสถาบันอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันสังเกตได้ว่าการแต่งกายของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง เพราะอาจส่งผลให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ พวกเราจึงสนใจในการจัดตั้งโครงงานนี้ขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหานั้น โดยใช้การสังเกตพฤติกรรม หวังว่าผลการสังเกตครั้งนี้จะมีประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคน ส่วนวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้คือ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและความมีวินัยในตนเองของนักเรียน สอง เพื่อยกย่องเชิดชูนักเรียนที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน สาม เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่โรงเรียนครับ
ถึงวิธีการดำเนินการศึกษานะครับ แบ่งเป็นสองอย่างนั้นก็คือ หนึ่ง ประชากรและแบบตัวอย่าง ประชากร คือประชากรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชั้นโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต และแบบตัวอย่าง ทางเราได้มีการสุ่มแบบเฉพาะเจาะจง ได้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งจำนวน สามสิบหก คน และสอง เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำบอร์ด และสอง และสอง คือแบบสำรวจพฤติกรรม
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการดำเนินงานค่ะ เราก็ได้จัดทำป้ายเพื่อรณรงค์นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ได้ทำการตรวจสอบการแต่งกายของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ และบันทึกลงในแบบบันทึกพฤติกรรมค่ะ โดยหาค่าเฉลี่ยเป็นร้อยละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมันทำเป็นกราฟค่ะ โดยทำมาห้าสัปดาห์แล้วค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราก็
ค่ะจากการสังเกตและรวบรวมโดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรมการแต่งกายของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งจำนวน สามสิบหก คนนะคะ พบว่าก่อนการทำโครงงานนักเรียนพฤติกรรมการแต่งกายของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยมีนักเรียนที่แต่งกายถูกระเบียบทั้งหมดจำนวน สิบสอง คนคิดเป็น สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และมีนักเรียนที่แต่งกายผิดระเบียบจำนวน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็น หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในสัปดาห์ที่สองนะคะ จะเห็นได้ชัดว่า พฤติกรรมการแต่งกายของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นกว่าสัปดาห์แรก โดยมีนักเรียนที่แต่งกายถูกระเบียบจำนวน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็น ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และมีนักเรียนที่แต่งกายผิดระเบียบจำนวน สิบห้า คน คิดเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในสัปดาห์ที่สาม สี่ และห้า นะคะ จะเห็นจะสาจะสามารถสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า พฤติกรรมการแต่งกายของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นมากกว่า สอง สัปดาห์แรกค่ะ โดยมีนักเรียนที่แต่งกายถูกระเบียบจำนวน สามสิบหก คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สรุปผลการศึกษาค่ะ จากการจัดทำโครงงาน พบว่ามีนักเรียนที่แต่งกายผิดระเบียบน้อยลงจากสัปดาห์แรก ซึ่งสัปดาห์แรก พบว่ามีนักเรียนที่แต่งกายผิดระเบียบคิดเป็นทั้งหมด หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่พฤติกรรมการแต่งกายนั้นต้องปรับปรุง ค่อยๆลดลงจนเป็นศูนย์ค่ะ ดังนั้นการจัดทำโครงงานเรื่องแต่งกายถูกระเบียบเชิดชูเกียรติวชิรธรรม จะช่วยให้นักเรียนมีบุคลิกที่ดีมากขึ้น แล้วก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้นักเรียนเป็นภาพลักษณ์ที่ดีด้วยค่ะ
จากที่เราได้ทำโครงงานเรื่องแต่งกายถูกระเบียบเชิดชูเกียรติวชิรธรรม เราได้นำโครงการนี้ไปสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง สามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วงคือ มีความพอประมาณ มีความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี สองเงื่อนไขคือ ความรู้และคุณธรรม ความรู้คือ รอบรู้ รอบคอบ และมีความระมัดระวัง ความมีคุณธรรมคือ มีสติสัมปชัญญะ และมีความอดทน และมีวินัย
ห่วงที่หนึ่งนะคะ เป็นความพอประมาณค่ะ ในการจัดทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ได้เอาวัสดุหรือเศษของที่เหลือใช้ค่ะ มาทำโครงงานค่ะ หรือว่านักเรียนคนไหนนะคะ ที่มีอุปกรณ์หรือวัสดุที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วค่ะ ก็นำมาทางโรงเรียนแล้วก็เอามาทำโครงงานในโรงงานนี้ค่ะ
นะครับสำหรับห่วงที่สองความมีเหตุผลนะครับ เหตุผลที่เราจัดตั้งโครงงานนี้ขึ้นมา เนื่องจากนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยแต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อย อยู่ในเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วง ซึ่งอาจส่งผลทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงได้ พวกเราจึงสนใจในการจัดตั้งโครงงานนี้ขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหานั้นให้หมดไป ครับ
ค่ะห่วงที่สามนะคะจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ นักเรียนก็จะสังเกตว่าแต่งกายถูกระเบียบเชิดชูเกียรติวชิรธรรมเนี่ยจะช่วยสร้างบุคลิกที่ดีให้กับนักเรียนแล้วก็จะช่วยสร้างบรรยากาศนะคะให้นักเรียนเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับสองเงื่อนไขนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ความด้านความรู้ สอง ด้านคุณธรรม จากการทำโครงงานของห้องเรานะคะ มีการวางแผนและรวบรวมข้อมูลมาปรับใช้ โดยส่งเสริมให้นักเรียนมีความตระหนักในด้านคุณธรรมค่ะ สำหรับการรายงานของพวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในวันนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ